สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ หลังจากที่เราสอบกลางภาคกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อส่วนหลังกลางภาคเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะลำดับและอนุกรมอยู่นะคะ ซึ่งจะเป็นกลุ่มของเรื่องสุดท้ายแล้วนั่นก็คืออนุกรม สำหรับอนุกรมตัวแรกนะคะ ในวันนี้ก็คืออนุกรมเลขคณิตนะฟังชื่อแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้านักเรียนแม่นในเรื่องลำดับเลขคณิตแล้วนะคะ แล้วก็แม่นในเรื่อง summation แล้วนะคะ สองส่วนนี้ห้ามลืมนะคะ เราก็จะทำอนุกรมเลขคณิตได้แบบสบายเลยนะคะอ่ะ อ่ะค่ะ เรามาดูที่นิยามเลยนะคะ ถ้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เป็นลำดับเลขคณิตแล้ว เราจะเรียกอนุกรม เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆว่าอนุกรมเลขคณิต อ่ะจุดต่างอยู่ตรงไหนระหว่างลำดับเลขคณิตกับอนุกรมเลขคณิต หน้าตาของมันต่างกันที่พูดง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็นลำดับก็จะ ขั้นแต่ละพจน์ด้วยคอมมาใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเป็นอนุกรมจะขั้นแต่ละพจน์ด้วย เครื่องหมายบวก เพราะอนุกรมคือผลบวกนะคะ นอกนั้นเหมือนกันหมดค่ะ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่ง เอ สอง คือพจน์ที่สองนะคะ แล้วก็มีค่าอะไรเหมือนกันคะ ค่า d ซึ่งเป็นผลต่างร่วม ก็คิดแบบเดียวกันกับลำดับนะคะค่ะ อ่ะ เรามาดูที่มาของการที่เราจะหา ผลรวมหรือว่าอนุกรมนะคะ ผลบวกหรือว่าอนุกรมนะคะ ว่าที่มาของมันเป็นยังไงนะ ในที่นี้สัญลักษณ์เราจะใช้เป็น S ห้อย n หรือ S ที่ n นะคะ ก็คือผลบวก n พจน์แรก ถ้าเขาให้หา สิบ พจน์แรกก็ผลบวก สิบ พจน์แรก หา ร้อย พจน์แรกก็ผลบวก ร้อย พจน์แรก ตัว n เนี่ยมันก็จะห้อย ตามคำสั่งโจทย์ สิบ พจน์แรกก็เป็น s ที่สิบ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้า ห้า พจน์แรกก็ s ที่ห้า ก็เปลี่ยน n เป็นจำนวนพจน์ที่เขาให้บวกนะคะ อ่ะ เรามี เอ หนึ่ง เป็นพจน์แรกเหมือนเหมือนกัน แล้วก็มี d เป็นผลต่างร่วมเหมือนกันนะคะ เราแค่เปลี่ยนจากคอมมาใช่ไหมคะ เป็นเครื่องหมายบวก อ่ะ พจน์ที่หนึ่งมันก็คือ เอ หนึ่ง พจน์ที่สองก็คือ เอ หนึ่ง บวก d พจน์ที่สามก็คือ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี พจน์ที่สี่คือ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี บวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายคือ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง ดี จากเดิมที่เราเขียนเป็นคอมมาเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรคะ แต่ละพจน์เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก เพราะอนุกรมคือผลบวกใช่ไหมคะอ่ะ คราวนี้ จากบรรทัดแรกตรงนี้มาดูบรรทัดที่สองจะเห็นว่าเราสามารถจัดกลุ่มได้เป็นสองกลุ่มนั่นคือ กลุ่มของ เอ หนึ่ง ถูกไหมคะทุกพจน์จะมี เอ หนึ่ง อยู่ก็ดึงเฉพาะ เอ หนึ่ง ของแต่ละพจน์ออกมาเป็นกลุ่มแรก จะเห็นว่ามี เอ หนึ่ง กี่ตัวก็มี เอ หนึ่ง อยู่ n ตัว นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของอะไรคะ กลุ่มของ D นะคะเราก็ดึง D ของแต่ละตัวออกมานะคะ D ของพจน์ที่สองคือ D เฉยๆ D ของพจน์ที่สามคือ สอง ดี D ของพจน์ที่สี่คือ สาม ดี บวกไปเรื่อยๆถึงพจน์สุดท้ายก็คือ n ลบ หนึ่ง d เราแยกออกมาจากบรรทัดแรกเป็นสองกลุ่มอย่างนี้ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่า เอ หนึ่ง บวกกันกี่ตัวบวกกัน n ตัว เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ก็คือ n คูณ เอ หนึ่ง อ่ะกลุ่มแรกเขียนเป็น n คูณ เอ หนึ่ง ส่วนกลุ่มหลังคือค่า d มาจากไหน คงจะจำได้นะคะผลบวกที่ครูให้จำสูตรนะคะมีอะไรคะหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกไปเรื่อยๆถึงพจน์ที่ n จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะแล้วก็ หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองใช่ไหมคะอีกสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสุดท้ายคือหนึ่งกำลังสามบวกสามบวกสองกำลังสามบวกสามกำลังสามนั่นก็อีกสูตรหนึ่งแต่ตอนนี้คือ ตัวแรกเลยนะคะตัวที่ไม่มียกกำลังนะคะใช้สูตรนี้แต่แต่คราวนี้ตัว n เนี่ยตัว n เนี่ยมันไม่ใช่ ตัว สุดท้ายใช่ไหมคะตัวสุดท้ายมันเป็น n ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คืออะไรคะ n ในที่นี้มันคือ n ลบหนึ่งใช่ไหมคะ บวก n บวกหนึ่งนะคะเดี๋ยวนักเรียนลอง ทำเข้าไปนะคะมันจะออกมาเป็น n ลบหนึ่งคูณ n นะคะส่วนสองคือมันมาจากสูตรตัวนี้ นะคะมันมาจากสูตรตัวนี้เพียงแต่ว่าตัวสุดท้ายมันไม่ใช่ n เฉยๆนะคะแล้วก็เลยก็เลยได้เป็นตัวนี้ d ก็คือตัวที่เราดึงออกมา ก็เอากลับเข้ามาคืนคูณเหมือนเดิม นะคะอันนี้คือ จากกลุ่ม D ได้มาเป็นตัวหลังนะคะ จากกลุ่ม A ได้มาเป็นตัวหน้าโอเคนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็เหมือนกับ เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เอาสองเนี่ย มาคูณกับกลุ่มของ เอ็น เอ หนึ่ง นะคะมาคูณ คูณทั้งบนทั้งล่างมันก็จะได้เป็นอะไรคะ สอง เอ็น เอ หนึ่ง ส่วนสอง เพราะว่าจะได้ทำให้มันบวกกันได้ใช่ไหมคะอ่า ส่วนต้องเท่ากันถึงทำให้บวกกันได้ พอเอามาบวกกันปุ๊บนะคะ ตัวที่เป็น ตัวร่วมมันคือตัวนี้ค่ะ n ส่วนสอง นี่ตัวนี้ค่ะ n ส่วนสองดึง n ส่วนสองออกมาเป็นตัวนี้นะ ดึง n ส่วนสองออกมา n ส่วนสองดึงออกไปแล้วเหลืออะไรคะ เหลือ สอง เอ หนึ่ง เหลือ สอง เอ หนึ่ง n ส่วนสองดึงออกไปแล้วเหลืออะไรคะ เหลือ n ลบหนึ่งคูณ d โอเคไหมคะ ได้เป็นสมการที่หนึ่ง นะ ต่อไป ผลรวมเท่ากับอะไร ถ้าเราทำต่อ ถ้าเราทำต่อเราจะพบว่า n ส่วนสองเราเขียนไว้เหมือนเดิมได้ สอง เอ หนึ่ง เราเขียนแยกได้ สอง เอ หนึ่ง ก็คือมี เอ หนึ่ง สองตัว ก็คือเขียนเป็น เอ หนึ่ง สองครั้ง พอเขียนเป็นสองครั้งปุ๊บ จับกลุ่มใหม่ปั๊บ เอ หนึ่ง ตัวแรกเอาไว้คงเดิม แต่ เอ หนึ่ง ตัวหลังเอามารวมกับ n ลบหนึ่งคูณ d ก็จะพบว่า อยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ในที่นี้มันคืออะไรคะ มันคือ a ที่ n ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้สูตรที่สองเป็น n ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d มันคืออะไรคะ คือ a ที่ n ได้เป็นสูตรที่สอง นะคะ สรุปค่ะว่าผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตมีสองสูตรที่เราต้องจำจากเมื่อกี้นะที่ดึงมาสองสมการเมื่อกี้ นั่นก็คือสูตรที่หนึ่ง s ที่ n เท่ากับ n ส่วนสองคูณ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d หรือสูตรที่สอง s ที่ n เท่ากับ n ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง บวก a ที่ n เป็นสูตรที่สอง วิธีเลือกใช้ใช้ยังไงขึ้นอยู่กับโจทย์ โจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง นะคะ ถ้าโจทย์เขาให้มามี เอ หนึ่ง มี d อย่างเงี้ย เราก็จะใช้สูตรที่หนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ให้ d มาให้ a ที่ n มาเราก็ใช้สูตรที่สอง คือมันไม่มีอะไรตายตัวให้สังเกตจากโจทย์เอาว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างแล้วมันเหมาะที่จะใช้กับสูตรตัวไหนนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง วันนี้มีตัวอย่างสี่ตัวอย่างนะ เรียงจากข้อง่ายๆไปหาข้อที่ยากขึ้นแต่ไม่ยากมากนะคะอ่ะ แบบเบสิกเลยก็คือเขาก็จะถามว่าจงหาผลบวกของอนุกรม อนุกรมอะไร หนึ่งบวกสามบวกห้าบวกไปเรื่อยๆถึง หนึ่งร้อยเอ็ด บวกไปเรื่อยๆถึงหนึ่งร้อยเอ็ดอ่ะไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเอ็ดไม่ไกลเท่าไหร่ อ่ะไปดูซิว่า สิ่งที่ต้องพิจารณา มันจะมีกี่รอบที่ต้องทำรอบที่หนึ่งอ่ะอย่างที่ครูบอกว่า เราจะลืมเรื่องลำดับเลขคณิตไม่ได้เราจะลืมเรื่อง summation ไม่ได้เด็ดขาดนะคะในเรื่องของอนุกรม อันดับแรกก็คือ ถ้าเราจะไปหา S ที่ n เลย มันไม่ได้ เพราะว่า S ที่ n ไม่ว่าจะสูตรไหนมันจะต้องทราบ n ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ยไม่ได้ให้ n มา ไม่เราไม่รู้ว่ามันมีกี่พจน์ เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่ามันมีกี่พจน์ก่อน ก็อาศัยความรู้เดิมจากเรื่องลำดับเลขคณิตนะคะ ในการหาพจน์นั่นก็คือหา n นั่นเองอ่ะ ยังคงจำสูตรกันได้ a ที่ n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d ใช่ไหมคะ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ a หนึ่งมาค่ะ นี่ a หนึ่งมีค่าเป็นอะไรคะ เป็นหนึ่งนะคะ d คืออะไรคะ d เราก็เอาพจน์ที่สองลบพจน์ที่หนึ่งก็ได้ หรือพจน์ที่สามลบพจน์ที่สองก็ได้สามลบหนึ่งเหลือสองหรือห้าลบสามก็เหลือสองเพราะฉะนั้นค่า d คือสอง ส่วน a ที่ n พจน์สุดท้ายเราไม่รู้ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ รู้แต่ว่าพจน์สุดท้ายมีค่าเป็น ร้อยเอ็ด นะคะ นี่คือสามสิ่งที่เขาให้มา จากนั้นเราแทนค่าเข้าไปในสูตรเลยนะคะ ก็จะได้ a ที่ n a ที่ n มีค่าเป็นหนึ่งร้อยเอ็ดเท่ากับ a หนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d มีค่าเป็นสอง นะคะ อ่ะ คูณเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ เดี๋ยวหนึ่งตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้เลยเนาะ ย้ายมาฝั่งนี้มันจะเป็นอะไรคะ มันก็จะเหลือหนึ่งร้อยใช่ไหมคะหนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งย้ายมาเป็นลบหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งร้อยเนาะ ส่วนฝั่งนี้มันจะเป็นอะไรคะ สอง n ลบ สอง ใช่ไหมคะ สอง n ลบสอง หรือถ้าไม่ย้ายมานะคะ ถ้าไม่ย้ายมาเราดึงสองออกไปเลยก็ได้ เอาสองไปหา ถ้าถ้าทำตัวนี้จะง่ายกว่า นะคะ เอาสองย้ายมาหารหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่คะ ได้ห้าสิบใช่ไหมคะ ได้ห้าสิบ นะคะห้าสิบเท่ากับ n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น n เดียวก็เลยเท่ากับ ห้าสิบบวกหนึ่ง n ก็เลยได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด นะคะอ่ะ ห้าสิบเอ็ดเราได้ n แล้วคราวนี้พอเราทราบ n เราก็ไปเลือกค่ะว่าเราจะใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองนะคะ อ่ะ สูตรที่สองมันก็ดูไม่ซับซ้อนเราก็ดูว่าเออมันใช้ได้ไหมอ่ะเราทราบ n ทราบ a หนึ่งทราบ a ที่ n อ่ะใช้สูตรที่สองได้ เพราะนั้นเราก็จะเลือกสูตรไม่ซับซ้อนเลือกสูตรที่สอง จาก s ที่ n เท่ากับ n ส่วนสองคูณ a หนึ่งบวก a ที่ n อ่ะ s ที่ n ก็จะเท่ากับ n คือหามาเมื่อกี้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดส่วนสองคูณกับหนึ่งร้อย เอ่อ เอ หนึ่ง คือหนึ่งบวกกับหนึ่งร้อยเอ็ดก็คือ a ที่ n นะคะกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็น หนึ่งร้อยสองใช่ไหมคะ เราไปตัดง่ายกว่า ง่ายไหมง่าย เอาไปตัดตัวนี้ได้เท่าไหร่คะ สองห้า กับห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะกับห้าสิบเอ็ด กลายเป็น เดี๋ยวนะจะได้ทำเร็วขึ้น ห้าสิบเอ็ดคูณห้าสิบเอ็ดกลายเป็นสองพัน หกร้อยเอ็ดนะคะ ดังนั้นดังนั้น ผลบวก ของ อนุกรม นี้นะคะ ก็เท่ากับ สองพันหกร้อยเอ็ด ต่อ นะ ก็คือหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกไปเรื่อยๆถึง หนึ่งร้อยเอ็ดนะคะบวกกันแล้วได้ สองพันหกร้อยเอ็ด นะคะ ไปต่อตัวอย่างที่สองเลย ลำดับเลขคณิตหนึ่งมีผลต่างร่วมเท่ากับสี่ ถ้าพจน์ที่สิบสามเออถ้าพจน์ที่สิบสามคือห้าสิบเอ็ดจงจงหาผลบวกของสิบสามพจน์แรก นะคะ อ่ะ เราก็พิจารณาก่อนนะคะว่า เขาให้อะไรมาบ้างเขาให้ผลต่างร่วมก็คือค่าอะไรคะผลต่างร่วมเท่ากับสี่เขาให้ค่า d ใช่ไหมคะ นี่ให้ค่า d มา พจน์ที่สิบสามก็คือ a ที่สิบสามถูกไหมคะอ่ะ ให้แต่ค่า d กับ a ที่สิบสามมา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเรียนรู้มาตลอดสำหรับลำดับเลขคณิตก็คือสิ่งที่สำคัญคืออะไรคะคือ เอ หนึ่ง นะคะถ้ามี เอ หนึ่ง แล้วเราจะไปต่อได้หมด เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหา เอ หนึ่ง จากพจน์ที่สิบสามนี้ก่อนนะคะ สูตรเดิม a ที่ n เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d เมื่อ a ที่สิบสามมีค่าเป็นห้าสิบเอ็ด d มีค่าเป็นสี่ ให้หาสิบสามพจน์แรกก็แสดงว่า n เป็นสิบสามถูกไหมคะ อ่ะ ก็แทนค่าเลย a ที่สิบสามมีค่าเป็นห้าสิบเอ็ด เอ หนึ่ง ไม่รู้ บวก n คือสิบสามลบหนึ่งคูณ d คือสี่ นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ เป็น เอ หนึ่ง บวก สิบสองคูณ สี่ใช่ไหมคะ สิบสอง สี่เป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็นสี่สิบแปดนะคะอ่ะ ย้ายมาฝั่งนี้ถูกไหม อ่ะ ห้าสิบเอ็ดลบสี่สิบแปดได้อะไรคะ ห้าสิบเอ็ดลบ สี่สิบแปด เท่ากับ เอ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ได้อะไรคะ ได้สาม เอ หนึ่ง มีค่าเป็น สาม นะคะ เอ หนึ่ง มีค่าเป็นสาม ได้ เอ หนึ่ง แล้วเราถึงจะ ไปใช้อะไรคะ สูตรในการหา อนุกรม อ่ะ สำหรับครั้งนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้ สูตรที่ ที่เท่าไหร่ สูตรที่หนึ่งค่ะ เพราะเราไม่รู้ a ที่ n ใช่ไหมคะอ่าเราไม่รู้ a ที่ n แต่เราทราบ d ทราบ a หนึ่ง ทราบ n เราก็มาใช้สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งคือ s ที่ n เท่ากับ n ส่วนสองคูณ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d อ่ะแทนเข้าไปเลย s ที่ n คือ s ที่เท่าไหร่คะ สิบสามพจน์แรกก็ s ที่สิบสามเท่ากับ n ส่วนสอง n คือ สิบสาม สิบสามส่วนสองคูณ สอง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง หามาแล้วคือ สาม นะคะ บวก n ลบหนึ่งก็คือ สิบสามลบหนึ่งคือ สิบสอง คูณ d คือ สี่ นะคะ ก็ได้ เดี๋ยว สิบสามส่วนสอง เขียนไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ สอง สาม เป็น หก สิบสอง สี่ เป็น สี่สิบแปด ในวงเล็บได้เท่าไหร่คะ ในวงเล็บได้ หกบวกสี่สิบแปด เป็น ห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ ห้าสิบสี่ เราเอาสองไปตัดเนาะ อ่า สอง สอง เป็น สี่ สอง เจ็ด ถูกไหมคะ กลายเป็น s ที่สิบสามเนี่ย เท่ากับ สิบสาม คือตัวนี้นะ สิบสาม คูณกับอะไรคะ คูณกับ ยี่สิบเจ็ด สิบสาม คูณ ยี่สิบเจ็ด ได้ สามร้อย ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะ ใครอยากเขียนละเอียดเป็น ดังนั้น นะผลบวก เดี๋ยวต่อตรงนี้นะคะ ดังนั้น ผลบวก สิบสาม พจน์แรก ก็เลยเท่ากับ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ตอบนะคะ คือครูเวลาที่นักเรียนเข้ามาเรียนอย่างเงี้ยครูอยากให้นักเรียน ตั้งใจฟังนะคะ ไม่ต้องจดตามขณะที่ตั้งใจฟัง พอเรา จะทวนนะคะ ให้เราลองทำเอง คือตั้งใจฟังให้มันรู้วิธี แล้วพอลงไปเขียนในสมุดนะ เราลองทำเอง มันก็จะเป็นการเช็คว่าเราเข้าใจหรือไม่ ใช่ไหมคะ ให้ลองทำเอง เดี๋ยวเราไปต่อเลย ตัวอย่างที่สาม ผลบวกสิบพจน์แรกของอนุกรมชุดหนึ่ง สิบพจน์แรกเขาหาผลบวกมาให้แล้วนะ นั่นคือ S ที่ n นะ S ที่สิบนะ ผลบวกสิบพจน์แรกก็คือ S ที่สิบเนี่ย มันมีค่าเป็นอะไรคะ หกสิบ มีผลต่างร่วมเท่ากับสอง จงหาพจน์แรกและพจน์ที่สิบห้า แน่นอนค่ะ ถ้าหาพจน์ที่หนึ่งได้ พจน์ที่เท่าไหร่เราก็จะหาได้นะคะ คราวนี้จะสลับกันนะ คราวนี้เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอนุกรมมา เราใช้สูตรอนุกรมในการหา เอ หนึ่ง ได้เลยนะคะ จาก S ที่ n เท่ากับ เราเลือกใช้สูตรไหน เราเลือกใช้สูตรที่หนึ่ง เพราะตามที่โจทย์ให้มาเนี่ย เขาบอกว่า d มีค่าเป็น สอง นะคะ d มีค่าเป็นสอง เราก็เลยใช้สูตรที่หนึ่ง n ส่วนสองคูณ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เมื่อ s ที่สิบ โจทย์ให้มาแล้วว่าผลบวกสิบพจน์แรกมีค่าเป็น หกสิบ d เป็นสอง ผลบวกสิบพจน์แรกเพราะฉะนั้น n เป็นสิบนะคะ ก็แทนค่าลงไปตามสูตรเลย s ที่สิบมีค่าเท่ากับหกสิบ n ส่วนสองก็คือสิบส่วนสองคูณ สอง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ไม่ทราบ บวก n ลบหนึ่งก็คือสิบลบหนึ่งคูณ d ก็คือสองนะคะ ได้อะไรคะ ฝั่งนี้ได้หกสิบ สิบส่วนสองได้อะไร ได้ห้านะคะ คูณ สอง เอ หนึ่ง บวก สิบลบหนึ่งเหลือเก้าใช่ไหมคะ เก้าคูณสองเป็น สิบแปด นะคะ อ่ะ ห้านี้คูณอยู่เอามาหารใช่ไหมคะ เอามาหารหกสิบ ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็นสิบสอง ถูกไหม ห้าสิบสองเป็นหกสิบ ฝั่งนี้จะเหลืออะไร เหลือ สอง เอ หนึ่ง บวกสิบแปด ใช่ไหมคะ บวกสิบแปด ย้ายมาเป็น ลบสิบแปด ถูกไหม ฝั่งนี้มาต่อฝั่งนี้นะคะ สิบสอง ลบสิบแปด เท่ากับ สอง เอ หนึ่ง สิบสอง ลบสิบแปด เราก็จะติดลบอยู่ หก นะคะ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ก็เลยเท่ากับอะไรคะ หกส่วนสอง เอ หนึ่ง เลยติดลบเท่าไหร่ ติดลบสาม เอ หนึ่ง เป็นลบสามทราบแล้วนะคะ คราวนี้อย่างที่บอกถ้าเราทราบ เอ หนึ่ง เราก็จะไปหาพจน์ที่เท่าไหร่ก็ได้ ในที่นี้เขาให้หาพจน์ที่สิบห้าอ้าวจาก a ที่ n เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d อ่ะตัวนี้เราไม่ต้องเขียนซ้ำว่า เอ หนึ่ง คืออะไร d คืออะไร n คืออะไร เพราะว่าจะอนุกรมหรือลำดับมันก็มีพจน์ที่เป็นตัวเดียวกัน มี d ที่เป็นตัวเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะนั้น a ที่สิบห้าจะได้อะไร ได้ เอ หนึ่ง เราหาแล้วเมื่อกี้ เอ หนึ่ง คือลบสามบวก n คืออะไรคะ n ก็คือสิบห้าใช่ไหมคะ ลบหนึ่งคูณ d คืออะไรคะ คือสอง n เป็นสิบห้านะสำหรับตรงนี้ ไม่ใช่ว่า n เป็นสิบนะ ตัวแรกมันคือผลบวกใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราจะมาหาพจน์ที่สิบห้าเพราะนั้น n เป็นสิบห้านะคะ ลบสามบวกสิบห้าลบหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่คูณสองเป็นเท่าไหร่ เป็นยี่สิบแปดนะคะ ได้พจน์ที่สิบห้าเท่ากับยี่สิบห้านะคะ พจน์ที่สิบห้าเท่ากับยี่สิบห้าโอเค เพราะฉะนั้นตอบได้ ดังนั้นตามที่โจทย์ถามหาก็คือ เอ หนึ่ง เท่ากับลบสามและ a ที่สิบห้าเท่ากับยี่สิบห้า นักเรียนจะเขียนเป็นข้อความก็ได้นะคะต่อนะคะ ไม่ยากนะ แต่ต้องอาจจะมีหลายสเต็ปเฉยๆนะไปตัวอย่างสุดท้ายเลย ตัวอย่างสุดท้ายของเราเป็นโจทย์ปัญหานะคะเรื่องนี้สั้นๆนะคะลูกมีแค่นี้ นาฬิกาเรือนหนึ่งตีทุกๆหนึ่งชั่วโมง โดยตีหนึ่งครั้งเมื่อหนึ่งนาฬิกา ตีสองครั้งเมื่อสองนาฬิกา ตีสามครั้งเมื่อสามนาฬิกา เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะสี่นาฬิกาก็สี่ครั้งห้านาฬิกาก็ห้าครั้งตามตัวเลขเลยนะคะ ตีไปเรื่อยในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง ถามว่านาฬิกาเรือนนี้ตีทั้งหมดกี่ครั้งอ่ะก่อนอื่นเราต้องเขียนออกมาเป็นอนุกรมให้ได้ก่อนนะจะเขียนเป็นอนุกรมเป็นลำดับก็ได้ แต่ในที่นี้เราเขียนเป็นอนุกรมนะคะ เพราะเขาถามหาว่าเรือนนี้ตีทั้งหมดกี่ครั้งอ่ะหนึ่งนาฬิกาหนึ่งครั้งก็เป็นพจน์ที่หนึ่งเป็นหนึ่งบวกกับพจน์ที่สองก็คือสองนาฬิกาตีสองครั้งเป็นพจน์ที่สองบวกกับพจน์ที่สามก็คือสามนาฬิกาตีสามครั้ง บวกไปเรื่อยๆจนถึงชั่วโมงที่ยี่สิบสี่เนาะ ก็ตีกี่ครั้งคะ ยี่สิบสี่ ครั้ง แสดงว่าอนุกรมชุดนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ พจน์ นั่นก็คือ n เป็น ยี่สิบสี่ แล้ว d ล่ะเป็นเท่าไหร่ d ง่ายมาก เอาลบเลยค่ะ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง สามลบสองก็เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้น d เป็น หนึ่ง นะคะ d เป็นหนึ่ง อ่ะ เราได้อะไรแล้ว เราได้ เอ หนึ่ง เราได้ n เราได้ d เพราะฉะนั้น อ่ะ เราไม่ชัวร์นะคะ เราได้ d s ที่ n เท่ากับ n ส่วนสองคูณ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d เราจะใช้สูตรที่หนึ่งนะคะ สังเกตเลยข้อไหนมันให้ d มา มันจะได้ใช้สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้สูตรนี้เอาแทนลงไปเลยค่ะ S ที่ n n เป็นอะไรคะ สุดท้ายตัวสุดท้ายมันคือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ก็เป็น n ที่ ยี่สิบสี่ เออขอเออถูกต้อง s ที่ ยี่สิบสี่ n เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เท่ากับ n ส่วนสองก็คือ ยี่สิบสี่ ส่วนสอง คูณ สอง คูณ เอ หนึ่ง เมื่อ เอ หนึ่ง เป็น หนึ่ง บวก n คือ ยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง คูณ d คือ หนึ่ง นะคะ คูณ d คือ หนึ่ง อ่ะทำต่อได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ ส่วนสองได้อะไรคะ ได้ สิบสอง นะคะ ส่วนตัวนี้ สองคูณหนึ่งได้ สอง เนาะ ยี่สิบสี่ ลบหนึ่งเหลือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม คูณหนึ่งก็ได้ ยี่สิบสาม สอง บวก ยี่สิบสาม เป็นอะไรคะ เป็น ยี่สิบห้า สิบสอง คูณ ยี่สิบห้า คูณมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น S ที่ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สิบสอง คูณ ยี่สิบห้า ได้ สามร้อย ดังนั้นในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาฬิกาเรือนนี้ก็เลยตีทั้งหมดกี่ครั้งคะ สามร้อย ครั้ง นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ก็ไม่ยาก เพียงแต่ว่าให้เราเขียนออกมาเป็นลำดับหรือเขียนออกมาเป็นอนุกรมได้เท่านั้นเอง เราก็จะทราบว่า เอ หนึ่ง คืออะไร D คืออะไร N คืออะไรนะคะ สำหรับอนุกรมฟังชื่อเหมือนจะยากเนาะ แต่จริงๆมันไม่ยากเลย มันแค่อาศัยความรู้เดิม นั่นก็คือเรื่อง ลำดับเลขคณิตเนาะ อนุกรมเลขคณิตก็ต้องอาศัยความรู้เรื่องลำดับเลขคณิต นะคะ รวมไปถึงเรื่องของ summation อย่าทิ้งนะคะ เรื่องสูตรต่างๆที่เคยให้ท่องไปแล้วนะคะ สำหรับ ลำดับเลขคณิต เนื้อหาและตัวอย่างมีเท่านี้นะคะ เราไม่เอาตัวอย่างที่มันยากซับซ้อนเกินไป เราเลือกตัวอย่างที่พอจะทำความเข้าใจได้ในสถานการณ์ที่เราเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งครูเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจตัวอย่างที่ง่ายนะ ถึงปานกลางเนี่ยนะคะ เมื่อเราเจอตัวอย่างที่ยากตัวอย่างที่ประยุกต์เนี่ย เราจะสาสามารถเอาความรู้ไปใช้ได้ พูดง่ายๆว่าถ้าตัวพื้นฐานนะพื้นฐานความรู้มันแน่นนะคะ เราจะไปประยุกต์เรื่องต่อไปก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ขอขอให้ตัวง่ายเข้าใจ ฝากค่ะลูก ฝากใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดห้า มีสองข้อ ครูไม่ได้เอาข้อซับซ้อนเลยนะคะ เป็นข้อที่ทดสอบความเข้าใจ ของนักเรียนนะคะ ถามง่ายๆตรงตัว ถ้าทำสองข้อนี้ได้ก็แสดงว่า โอกาสที่เราจะทำข้อที่มันยากขึ้นเนี่ย ได้ถูกต้องเนี่ยก็สูงมากเช่นกันนะคะ ทำใส่ทำทำต่อเลยนะคะลูก ยังไม่กำหนดเวลานะคะ ลองทำดูก่อน สงสัยเหมือนเดิมค่ะ ก็ถามเข้ามาที่ท้ายโพสต์ หรือถามเป็นข้อความส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องลำดับ เออ ขอโทษ เรื่องอนุกรมเลขคณิตก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วัน หน้านะคะ คาบหน้า บ๊ายบาย